บทที่ 54 ไบเบิลแห่งความมืด เมื่อ Gentle Snow ตัดการติดต่อ ซื่อเฟิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ โชคดีที่เขาไม่ถูกค้นพบ หาก Gentle Snow รู้ว่าซื่อเฟิงเป็นผู้สร้างเกราะนักรบป้อม ผลที่ตามมาอาจน่าสะพรึงกลัวได้ นอกจากนี้ซื่อเฟิงไม่สงสัยเลยในความเป็นไปได้ที่ Gentle Snow จะใช้วิธีการแบบเผด็จการ เทพธิดาหิมะไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งเปล่าๆ วิธีการกำปั้นเหล็กของเธอทำให้ผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนต้องเงียบปาก มิฉะนั้น เธอคงไม่สามารถจัดการกับผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากได้ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงค้นพบเรื่องน่าสนใจจากคำพูดของ Gentle Snow กิลด์ต่างๆ มากมายใน White River City เริ่มให้ความสำคัญอย่างมากกับเกราะนักรบป้อมแล้ว นั่นหมายความว่าชื่อเสียงของเกราะนักรบป้อมได้แพร่กระจายไปแล้ว ขณะนี้ความนิยมของเกราะนักรบป้อมอาจถึงจุดสูงสุดแล้ว เป็นโอกาสดีสำหรับซื่อเฟิง ที่จะขายเกราะนักรบป้อมจำนวนมาก หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หลังจากช่วงเวลาหนึ่งผ่านไป คุณค่าของเกราะนักรบป้อมจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าตอนนี้ เรามาดูเควสเอปิกก่อน แล้วค่อยกลับไปทำเกราะนักรบป้อม ซื่อเฟิงอยากกลับไปทำเกราะนักรบป้อมอย่างใจร้อน เมื่อโอกาสที่ทำเงินจำนวนมากมาถึง อย่างไรก็ตามเควสเอปิกที่อยู่ตรงหน้าเขาขณะนี้สำคัญกว่ามาก หากเขายอมแพ้ระหว่างทาง เขาจะเสียใจไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน เควสเอปิกนี้มีบทบาทสำคัญในการทำให้แฟนตาซีเอ็กซ์ติงกิชเชอร์ได้รับผลสำเร็จในตำนาน เป็นธรรมชาติที่ซื่อเฟิงจะไม่ปล่อยโอกาสการพบกันโดยบังเอิญนี้ไป หลังจากใช้เวลา 20 นาที ในการเคลื่อนไหวไปตามเส้นทางแคบๆของพื้นที่สลัม ซื่อเฟิงก็มาถึงห้องสมุดในที่สุด ระหว่างทางมาที่นี่ ซื่อเฟิงค้นพบความมหัศจรรย์ของการมีเจ้าหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์เดินข้างๆเขาในสลัม NPC ที่ตั้งใจจะปล้นเขา ล้วนถอยหลังเมื่อเห็นชุดของชาลิน มิฉะนั้น ซื่อเฟิงคงต้องใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงสำหรับการเดินทางครั้งนี้ ต่อสู้กับหนูท่อระบายน้ำพวกนี้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ NPC พวกนี้ยากจนมาก ซื่อเฟิงก็ไม่ได้รับรางวัลใดๆจากการฆ่า NPC เหล่านี้ แม้แต่ประสบการณ์ก็ไม่มี ห้องสมุดของ Red Leaf Town มีลักษณะเหี่ยวเฉา อาคารมีเพียง2ชั้น และไม่มีใครคอยดูแลเนื่องจากมีใบไม้แห้งปีนป่ายไปตามกำแพง เมื่อเข้ามาในห้องสมุด ฝุ่นและสิ่งสกปรกปกคลุมอาคารทั้งหลัง หนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ ถูกห่อด้วยชั้นฝุ่นมาเป็นเวลานาน ห้องสมุดดูเหมือนบ้านผีสิง มากกว่าสถานที่ที่เคยมีคนอาศัยอยู่ ขออภัย มีเวลานานแล้วที่ไม่มีใครมาเยี่ยม ฉันจึงไม่ได้เก็บกวาดสถานที่ นั่งที่ไหนก็ได้ ชาลินยิ้มเบาๆ ขณะชี้ไปที่เก้าอี้ที่เต็มไปด้วยฝุ่น โดยไม่เข้าใจว่าการกระทำของเธอไม่เหมาะสมมาก ท่านเจ้าหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ ข้ามาที่นี่ เพราะข้าต้องการให้แปลบันทึกนี้ ซื่อเฟิงพูดตรงไปตรงมา คิ้วของเขาย่นเล็กน้อย เมื่อมองไปที่ชั้นฝุ่นหนาเป็นนิ้วที่ปกคลุมเก้าอี้ เขาไม่อยากทำให้เสื้อผ้าของตัวเองสกปรกจริงๆ อย่างไรก็ตาม ชาลินยังคงจัดการกิจธุระของตัวเองขณะค้นหาบางสิ่งบนชั้นหนังสือ เหมือนกับว่าเธอไม่ได้ยินซื่อเฟิงพูดเลย ซื่อเฟิงคุ้นเคยกับพฤติกรรมเช่นนี้มานาน เขาจึงเลือกที่จะเงียบ มี NPC ทุกประเภทในอาณาจักรแห่งเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง NPC ที่สำคัญ พฤติกรรมที่แปลกและประหลาดถือเป็นเรื่องเล็กน้อย มี NPC ที่มีชื่อเสียงที่น่าดูถูกกว่านี้ NPC เหล่านี้ทำให้กิ่วชั้นหนึ่งมากมายต้องด่าแม่พวกมัน หลังจากรอ 10 นาทีเต็ม ชาลินก็ออกมาจากกองชั้นหนังสือในที่สุด ในมือของเธอถือหนังสือเก่าหนาและขาดรุ่งริ่ง ฉันรู้ว่าเธอมาทำไม ในขณะที่เธอก้าวเข้ามาในสลัม ฉันสามารถรู้สึกถึงพลังแห่งความชั่วร้ายที่มาจากร่างกายของเธอ ชาลินพูดอย่างจริงจัง เธอวางหนังสือขาดรุ่งริ่งบนโต๊ะทำให้ฝุ่นทั้งหมดในอาคารลอยขึ้นมาทันที ให้ฉันดูสิ่งนั้น ซื่อเฟิงรู้อย่างเป็นธรรมชาติว่าบันทึกเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ เขาหยิบบันทึกขาดรุ่งริ่งออกจากกระเป๋า ส่งให้ชาลินอย่างระมัดระวัง ชาลินไม่รีบรับบันทึก แต่เธอสวดมนต์คำศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้น เส้นคำศักดิ์สิทธิ์สีทองก็พันรอบบันทึก ขณะที่ซื่อเฟิงกำลังสงสัยเกี่ยวกับการกระทำของชาลิน การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นกับบันทึกทันที ควันดำปรากฏขึ้นบนปกสีดำมิดของอัน และใบหน้าที่ดูน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้น ดูเหมือนว่ามันกำลังทุกข์ทรมานอย่างมาก ความชั่วร้ายจงหายไป หอกศักดิ์สิทธิ์ ชาลินตะโกน มือที่เหมือนหยกของเธอ เขียนคำศักดิ์สิทธิ์ในอากาศ ขณะเดียวกัน เธอเริ่มร้องเพลงคำสาปศักดิ์สิทธิ์ระดับ3เสียงของเธอก้องไปทั่วห้องสมุดทั้งหลัง รูปหกเหลี่ยมสีทองปรากฏขึ้นเหนือห้องสมุด ปกคลุมอาคารทั้งหลัง และจากขั้นเวทมนต์หอกแห่งการพิพากษาสีทองสามแท่ง บินออกมา หอกแทงทะลุบันทึก ฉีกใบหน้าน่าสะพรึงกลัวเป็นชิ้นๆฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะไม่ยอมแพ้ เราจะพบกันอีก ใบหน้าน่าสะพรึงกลัวหัวเราะดัง ขณะพูดคำที่กระดูกเย็นยะเยือก ทั้งสองตาของมันจับจ้องซื่อเฟิงอย่างแน่วแน่เหมือนกับว่าคำที่มันพูดมุ่งหมายสำหรับเขา ในไม่ช้า ควันดำเหนือบันทึกก็กระจายไป ขณะเดียวกัน หน้าผากของชาลินเต็มไปด้วยเหงื่อ สีหน้าของเธอซีดเผือดจนใกล้ตาย และตอนนี้เธอดูอ่อนแอมาก ระบบ คุณถูกสาปโดยมหาปีศาจ สถานะทั้งหมดลด 50%ประสบการณ์ที่ได้จากการฆ่ามอนสเตอร์ ลด 95%ระบบ คุณถูกมหาปีศาจจับตา ภาพลวงตาของมหาปีศาจจะมาหาคุณใน 30 วัน หากคุณถูกภาพลวงตานั้นฆ่า ร่างกายของคุณจะถูกมหาปีศาจครอบครอง เฮ้ยทำให้โหดร้ายกว่านี้ทำไมไม่ได้ล่ะ ไม่ว่าเขาจะข่มใจได้มากแค่ไหน ซื่อเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะสาปแช่งเมื่อเห็นการแจ้งเตือนนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับมหาปีศาจ มหาปีศาจเทียบเท่ากับอาชีพระดับ 4 อยู่ในระดับเดียวกับจักรพรรดิ แม้ว่าจะเป็นแค่ภาพลวงตา มันยังคงต้องใช้ชาลินที่มีอาชีพระดับ 3 ในการจัดการ อย่างไรก็ตาม แทนที่จะเล็งไปที่ชาลิน มหาปีศาจกลับไปหาคนเฝ้าดู และตัวละครไม่สำคัญอย่างซื่อเฟิง ด้วยคำสาปนี้เขาจะสามารถเพิ่มระดับได้อย่างไร ไม่ต้องพูดถึงการลดสถานะ 50%มันทำให้สถานะของเขาตกลงสู่ระดับของผู้เล่นธรรมดา มันจะเป็นปัญหาหากเขาต้องการฆ่ามอนสเตอร์ระดับสูง เขายังต้องเผชิญหน้ากับภาพลวงตาของมหาปีศาจด้วย คุณชาลิน คุณเป็นอะไรไหม แม้ว่าเขาจะถูกสาปซื่อเฟิงก็ยังพูดอย่างสุภาพ ชาลินส่ายหน้าเล็กน้อย พูดด้วยรอยยิ้ม ไม่มีอะไรร้ายแรง ฉันไม่เคยคิดเลยว่า เธอจะนำสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เธอทำให้ฉันอ่อนแอลงไปมาก อย่างไรก็ตาม ปัญหาได้รับแก้ไขแล้วตอนนี้ หากเธอลากยาวอีก2-3วัน ร่างกายของเธออาจถูกมหาปีศาจสิงสถิต และร่างกายของเธอจะต้องทุกข์ทรมานในนรกตลอดกาล ขอบคุณคุณชาลิน หากไม่มีคุณ ฉันอาจตายไปแล้ว แม้ว่าคำพูดของชาลินจะรู้สึกผิดปกติเล็กน้อย ซื่อเฟิงก็ยังขอบคุณเธอ เขาดีใจที่มาที่ห้องสมุดโดยไม่ชักช้า มิฉะนั้นเขาคงจบจริง ๆ อย่างไรก็ตาม ปัญหาตอนนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ต้องขอบคุณ บันทึกนี้ไม่ง่ายอย่างที่ดู มันเป็นกุญแจ ในนั้นบันทึกวิธีการปลดล็อกคำสาปบนประตู งานของเธอตอนนี้คือหาประตูนี้ เข้าไปข้างในด้วยบันทึกนี้ และหาไบเบิลแห่งความมืดที่เก็บไว้ข้างใน ฉันสามารถทำลายไบเบิลแห่งความมืดได้ ตราบใดที่เธอเอามันมาให้ฉัน เมื่อมันถูกทำลาย มหาปีศาจจะไม่สามารถลงมาได้ ชาลินอธิบาย ระบบ รับเควสเอปิก ความมืดลงมา หาและทำลายไบเบิลแห่งความมืด และป้องกันไม่ให้มหาปีศาจลงมา รางวัลไม่ทราบ แม้ว่าซื่อเฟิงจะรู้เกี่ยวกับความยากลำบากอย่างยิ่งในการทำเควสเอปิกให้สำเร็จ ก็ยังไม่จำเป็นต้องน่าดูถูกขนาดนี้ อย่างน้อยเควสก็ควรบอกเขาว่าจะหาไบเบิลแห่งความมืดได้ที่ไหน ในชีวิตก่อนของซื่อเฟิงแฟนตาซีเอ็กซ์ติงกิชเชอร์ได้ทำเควสนี้สำเร็จในจักรวรรดิมังกรดำ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงไม่สามารถไปจักรวรรดิมังกรดำได้เลย แม้ว่าเขาจะไปที่นั่น ประตู teleport ยังไม่ได้เปิดใช้งานในระยะนี้ของเกม เขาจึงต้องวิ่งไปที่นั่น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาวิ่งจนขาหัก เขาก็ยังต้องเสียเวลาหลายเดือนก่อนที่จะไปถึงชายแดนของจักรวรรดิมังกรดำได้ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะต้องหาทางแก้ไขคำสาปของมหาปีศาจและค้นหาไบเบิลแห่งความมืดที่ลึกลับ เขาจะจัดการกับเควสเอปิกที่ยากลำบากนี้อย่างไร ติดตามการผจญภัยต่อได้ในบทที่ 55 หยดจันทร์ รอ 5 จุด สนับสนุนการอ่านนิยายแปลด้วยการซื้อหนังสือ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม h.s shopee.co/50no93ilw Nano Machine รวม h.s shopee.co/1vnyautdeo ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป